กู้ภัยผวาเจอสองดวงวิญญาณที่เสียชีวิตในรถสิบล้อจากเหตุการณ์สะพานลอยถล่มทับบนถนนแม่สอดตากภายหลังจากเหตุการณ์ที่สะพานลอยมันถล่มทับรถสิบล้อนะครับเนื่องด้วยตัวรถดัมเนี่ยมันไปชนกับคานสะพานทำให้ผู้ที่อยู่ในรถทั้งสองคนเนี่ย เสียชีวิตโดยเกิดเหตุบนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าศูนย์ใกล้แนวชายแดนเมียนมาตำบล ท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่มันเป็นข่าวดังอยู่ครับเหตุการณ์ดังกล่าวมันผ่านมามากกว่าหนึ่งเดือนแล้ว แต่ผู้คนจำนวนมากที่ขับรถผ่านในจุดเกิดเหตุ หลายๆคนนะครับได้พบเห็นสิ่งลี้ลับเป็นวิญญาณสองดวงเป็นชายสองคนยืนนิ่งอยู่ที่จุดเกิดเหตุคืออยู่ตรงนั้นเป็นประจำจนทำให้ถนนสายเนี่ยซึ่งเป็นถนนที่มักจะมีผู้ มาออกกำลังกายกันจำนวนมากมีรถสัญจรกันทั้งวันจนปัจจุบันเนี่ยถนนเส้นนี้นะแทบร้างผู้คนจนเวลากลางวันหรือช่วงเวลาที่เป็นปกติเนี่ยแทบจะไม่มีรถวิ่งเลยไม่มีคนกล้าผ่านบนถนนเส้นนั้นจนถนนเส้นนั้นเนี่ยปัจจุบันก็มันคือคือแทบจะร้างแล้วอ่ะจะไม่มีรถผ่านจะไม่มีคนเดินเลยหลังที่เกิดกระแสใน TikTok ของหนุ่มกู้ภัย Rescue ที่อ๋อ Rescue หกศูนย์ศูนย์สาม เล่าเรื่องการปรากฏตัวของวิญญาณสองดวงในที่เกิดเหตุก็มีผู้เข้าไปเขียนข้อความแสดงความคิดเห็นว่า เฮ้ยพวกเราก็เจอดวงวิญญาณนี้นี่เหมือนกันจนผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับอาสากู้ชีพผู้พิทักษ์การเขตอำเภอแม่สอดเนี่ยครับได้ลงไปเดินในพื้นที่พร้อมกู้ชีพที่เข้าร่วมกู้ร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองศพในวันที่เกิดเหตุนับสิบคนเนี่ยโดยวันนี้ทีมอาสาหน่วยกู้ชีพมูลนิธิพิทักษ์การเขตอำเภอแม่สอดได้นำอาหารคาวหวานและน้ำดื่มไปทำพิธีการจุดธูปบอกกล่าวทั้งสองดวงวิญญาณให้มารับประทานอาหารกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้หลังจากเมื่อหลายวันก่อนที่ทีมอาสาสมัครทีมนี้นะครับ ขับรถกู้ชีพผ่านจุดเกิดเหตุและพบเห็นสองดวงวิญญาณมายืนก้มหน้าอยู่ข้างศาลาในจุดเกิดเหตุแล้วหายตัวไปอย่างรวดเร็วทำให้อาสาทีมกู้ชีพเนี่ยถึงกับตกใจเลยทีเดียว
อาสากู้ชีพ ก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองเมื่อหลายวันก่อนที่เหตุการณ์ที่ เหมือนกับที่ชาวบ้านอีกหลายคนได้พบเจอ ก็คือเจอดวงวิญญาณมายืนอยู่ในศาลาที่พักโดยสารซึ่งบนถนน ยังหลงเหลือเศษคราบน้ำมันรถคันที่เกิดเหตุอยู่บนถนน ซึ่งตนเองและทีมงานที่มาเก็บร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองร่างเนี่ยครับที่จุดเกิดเหตุหลังเกิดอุบัติเหตุเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาและจนเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยตนเองและทีมงานนะครับได้ขับรถกู้ภัยคันที่เก็บศพสองผู้เสียชีวิตเนี่ย ขับเดินทางผ่านเพื่อที่จะไปเก็บศพเหตุทำลายร่างกายในพื้นที่ชายแดนแม่สอดในตอนกลางคืนเนี่ย แต่พอตนเองขับรถกู้ชีพขับผ่านไปบนถนน ถึงจุดสะพานลอยตนเองได้มองเห็นชายสองคนมายืนข้างศาลาข้างสะพานลอยซึ่งชายทั้งสองคนแต่งตัวคล้ายกับสองศพผู้เสียชีวิตที่ตนเองได้เก็บศพส่งโรงพยาบาลมาก และเมื่อขับรถผ่านนะตนเองหายก็มองอีกครั้งอ่ะชายสองคนก็หายตัวไปอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้ตนเองงงว่าสิ่งที่พบเจอมันคืออะไรซึ่งตอนแรกนะตัวเองก็คิดว่าชาวบ้านน่าจะออกหาสัตว์น้ำในทุ่งนาช่วงฤดูฝนตามปกติก็ไม่ได้ คิดว่าเขาน่าจะหายตัวไปเร็วขนาดนี้แล้วพอตนเองเดินทางกลับถึงห้องพักที่หน่วยกู้ชีพเขาเองนอนหลับพักผ่อนอยู่ก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำสองคือมีชายคล้ายผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเข้าฝันทำให้ตนเองต้องนำอาหารไปให้รับประทานเนื่องจากหิวข้าวมากตนเองก็สะดุ้งตื่นและรีบเล่าเรื่องนี้ให้กับทีมงานกู้ชีพในหน่วยได้รับทราบจนตนเองและทีมงานเนี่ยต้องนำอาหารใส่กระทงใส่ใบตองมาเซ่นไหว้ตามความเชื่อของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้ตนเองก็เชื่อว่าสองดวงวิญญาณเนี่ยอยากจะสื่อสาร เพื่อขออาหารและส่วนบุญจากผู้พบเห็นซึ่งแต่ละคนก็ต้องใช้คำว่า วิญญาณหิวข้าว